ขั่วแมงแคงผสมแมงจุดจี
แมงขนูน
แมงขนูน อากาศมาเมื่อคืนพี่น้อง ยามมื้อเช้าฝนตกเมื่อวานนี่พี่น้องเมื่อคืนก็มืดครึ้มลมแรงแต่ก็บ่ตกตกแค่มื้อวานเทื่อเดียว แต่ก็บ่แรงปานใดพี่น้องตกแป๊บเดียวแล้วก็เซาพอให้ดินชุ่มแหน่ มามื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใส คือสิแดดอีก
มันบ่ นั่น
พี่น้องเอาสิมาต้มไข่ต้มไข่ไก่ มีทั้งเบิดแปดหน่วยไปเลยพี่น้องอันนี้ไข่ไก่เขาบ่ได้ซื้อมาหรือว่าหยังไงพี่น้องมันเป็นไข่ไก่จากที่ว่า แม่ไก่นั่นมันบ่พักพี่น้องมันบ่พักเอา พอมีทั้งเบิดอยู่ประมาณสิบสี่หน่วยหลายเลยพี่น้องมันพักออกมาแค่ สี่โตห้าโตเอง เหลือไข่ไก่ตั้งว่าแปดหน่วยพี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ แต่เสียดายค่ะมันอาจสิแบบพักบ่ถึงว่าเพราะว่าตอนเช้าเจียวขึ้นไปปรุงแม่ไก่ลงมากับลูกมันน่ะไข่ไก่มันกระจัดกระจายเบิดพี่น้องเอ้ย นั่นก็คงตูมเอาบ่เบิดนะแม่เนาะเวลามันตูมบ่เบิดไก่แม่ไก่มันก็สิบ่พักไข่มันก็บ่ฟักออกเพราะมันบ่ได้รับความอุ่นความหยังเลย เสียดายเสียดายเอาไปพี่น้องเอ้ยฉันเฮาก็ได้ ไก่มาเลี้ยงลายเพิ่มขึ้นแหละ อืม อืม แล้วก็ที่มาต้มด้วยพี่น้อง แต่ว่าสารเบิ่งมันมีลูกมันน่าจะมีอยู่ด้วยนี่มันแน่นอยู่ด้วยนี่ มันแน่นอยู่จ้ะ ถ้าเฮาพักก็เองก็ได้บ่คือบ่พักเอา สเจียสิต้มใส่น้ำ การต้ม
ใส่อีก
การต้มมาจะเจียวใส่ถุงเอา
ใส่บ่มีน้ำ
เพื่อให้มันแตกถ้าต้มไม่ใส่ถุงมันก็สิแตกพี่น้องที่จริงถ้าต้มบ่ให้แตกนี่เขาว่าต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะเห็นบ่ มักหลายหน่วยหนึ่งมีแต่ลูกมันได้ออกมาเนี่ย แต่เสียดายแต่แต่ก็ไข่มันหลายหน่วยโพดก็จนบ่แน่ใจพี่น้องว่ามันเป็นไก่ตัวเดียวกันบ่ที่ว่าขึ้นไปไข่ ว่าเราเห็นตั้งแต่มันขึ้นไปรอบแรกแล้วเราก็บ่ได้ขึ้นไปเบิ่งเลยว่าไก่ตัวใดขึ้นไปแน่เนาะ พี่น้องหลังจากฝนตกลงมาก็รู้สึกว่าสดชื่นมื้อเมื่อวานนี่ก็มื้อซืนนะฝนตกฝนตกลงมาก็ ดินเปียกดินชื้นจนว่าน้ำผงไปเลยพี่น้องเพราะว่ามันก็ตกแห้งอยู่ ตกแน่พี่น้องโอ้ยจากที่ว่าบ่ได้ตกฮะตอนแรกมันแดดประมาณสองสามมื้อแดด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 ร้อนอะไรอะหรอพอตกลงมาโอ้ยเย็นนี่พี่น้องมืดครึ้มเบิดมื้อมื้อนี้ก็หากันเริ่มแดดออก ฝนตกใส่รอบนี้ก็คงเห็ดบดเห็ดขาวออกเลยพี่น้องเอ้ยตามคอนแล้วก็หน่อไม้ก็คือสิออกพอได้กินอยู่เนาะเพราะว่าฝนตกให้ดินชุ่มแล้วเดี๋ยวนี้ โลกหญ้ายังก็เริ่มออกเขียวแล้วนี่เพราะมันตกแห้งอยู่ น่าสิตกลงมาสอดอีกแล้วจักบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตกบาทถ้าเจียวฟ้าบ่ดังพี่น้องถ้าฟ้าดังฟ้าห้องนี่อึ่งสิออกเด้พี่น้องเอ้ยแต่นี่ ตกซื่อๆเงียบบ่มีเสียงฟ้าเสียงห้องเลยบ่บ่มีอึ่งเลยพี่น้องอึ่งบ่ออกอึ่งออกแค่ พอจะเจียวไปการได้แค่โตสองโตเองมาเสียดายค่ะบ่อนอื่นนะฝนตกแห้งของฟ้าห้อง ฟ้าห้องพร้อมเลยพี่น้องเลย ว่าเขาได้อึ่งหลายหลายวันถ้าเจียวบ่ได้เลยเงียบบ่มีบ่มีไผได้เลยพี่น้องเอ้ยอึ่งค่ะ คิดว่าฝนฝนแรกของปีตกลงมาแห้งคิดว่าสิได้กินอึ่งแล้วพี่น้องเสียดายค่ะ เริ่มออกดอกเริ่มออกใบออกนี่แล้วนี่ฝนตกห้ามแล้วก็เขียวแล้วบัดนี้ นี่ออกดอกแล้วพี่น้องเลย ออกดอกใบเขียวงามเลย ปีเดียวสิสาวเจียวสิดูแลอย่างนี้เลยพี่น้องต้นน้อยนาต้นมะเขียบหรือต้นน้อยนาเลยพี่น้องเลย ปีปีปีที่ผ่านมาสาวเจียวก็พอได้กินหมากอยู่ ปีนี้สิแบบบำรุงเพิ่นอย่างดีเนี่ยใส่ปุ๋ยหมากปุ๋ยขี้ไก่พร้อมพี่น้องปุ๋ยหมากแต่ต้นปีเลย เพื่อยามเปลี่ยนมามันจะได้เป็นดอกๆในปีเนี่ยนะมันเป็นบ่ดกสับเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยมัน รากมันก็บ่ได้พูนดินใส่สาวเจียวสิขุดเอาดินจากนี้แหละไปพูน หน่อไม้สาวเจียวก็บ่เห็นออกเลยพี่น้องเอ้ยหดหดหดอยู่หดกูบอกว่ายังบ่ทันออกซ้ำหลายเดือนแล้วหดนี่ก็ ยังบ่เห็นโผล่เลยหรือว่าดินมันยังชุ่มบ่พอวะเนาะ แต่กินอยู่บ่เนาะ แต่ว่า หน่อไม้นะแถวป่าเฮาก็พอได้กินอยู่พี่น้องหน่อไม้บง เด็ด พับเชือกสากไล่เชือกสาดพี่น้อง มันสิตัดสาดเลย มาออกจากป่ามาหาซื้อแถวร้านบ้านสาวเจียวบ่มีไผขายเลยเสือก เจอแต่เสือก
มีแต่หาน้อยๆ แต่มันเบิดเลยก็แท้
นี่มีแต่เสือกอีกแบบหนึ่งละมันเป็นสีอะนะ
เห็ดน้อยๆบ่
อืมจักแล้วบ่ได้เบิ่งแต่เฮาเบิ่งคือว่าเห็น
เออเสือกแห้วอะนะฮัน
เออ บ่ได้โอ้ยไปหยอกกันบ่อื่นแน่
นี่ไปหาหยอกกันตั้งอื่นน่ะแน่
ป้าติโต
อันนี้แห้งขี้ดื้อเจ้าว่า
ใช้ตา <laughs> ใช้ตา
บ่เห็นหรอตา
<laughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำสาวเจ้ว ขัว ขัวเรียบร้อยแล้ว แมงแคงพี่น้อง ถ้าซื้อก็แพงแพงพี่น้องเอ้ยนิดเดียวเอง
โตละพัน
ตัวละพัน
อืม
อืมแพงเลยพี่น้องนี่พี่น้องมีเงินหนึ่งพันได้กินแค่ตัวเดียวนี่ <laughs> อืมมันสิพออิ่มบ่เนาะพี่น้อง เพราะเราจะกินแมงแคงแต่มีเงินนะพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินกินบ่ได้เลย ตัวละพันบ่ได้ บ่แม่นน้อยๆแล้ว อาหารป่านี่มีแต่แพงหมด ไข่หมูแดงกะ โลโลละสามพันพุ่นเนาะขีดขีดละสามพันพี่น้องสามพันกีบกะตกเป็นเงินไทยเจ้าเจ้าพันเนาะ สี่สิบบ่ สี่สิบพันบ่ แม่นแหละสี่สิบพันพี่น้องตกเป็นเงินไทยกะสี่สี่สิบพัน แพง มีแต่เนี่ยแพงๆ มันสิร้ายยังพี่น้องขีดหนึ่งอะแต่ว่ายุบหนึ่งอะ
อืมข้าวขึ้นก็เลยอยาก
อืมถือไข่น้ำพอ
เผ็ดอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวกินไปหน่อยนึง
มันจะมีอันเผ็ดอันบ่เผ็ดเลยพี่น้องอันเผ็ดนี่ แบบ
เบิ่งท้องมันตัวเผ็ด
มันเผ็ดขึ้นจมูกเลยพี่น้อง มันเผ็ดก็เป็นหัวมันแดงๆ ก็จิ๋วเคยกินถือกันเผ็ดน้ำตาจนไหลพี่น้อง ก็มันเผ็ดแบบใดนะมันเผ็ดแบบหึ่นๆขึ้นเนาะ มันบ่ได้เผ็ดแบบว่า มันจะแล่นตีใส่จมูกบัดนึงเลย อืมถือไข่มันไม่ค่อยร้อน อันดิบก็มีแม่แม่เจียวคนกินดิบ
มากินตัวเผ็ดมา
ขนาดกินมันเผ็ดมันเด้
อืม
อืม อืมเผ็ดนิดเดียว แต่กับแตนไข่ทองเป่งอยู่ มันหนาวพี่น้องถือใส่เสื้อกันยาว ลมพัดมาแต่ละที่นี่แบบเย็นจอย
มันบ่เผ็ด
มีแต่เอาพริกและโหยใส่ให้มันเผ็ด
มันบ่เผ็ดแบบนั้น
<laughs>
อ่ะ ใส่
ไข่มันยังกินซุปแซ่บ
มันหอมเลย
คือกรอบ
ฝนตกมามันขอให้จะบอกเลย
เนี่ยมันออกเบิด
อืม ฝนตกป่ามันจะเป็นนะ
อยากกินไม่แข็งเขาตูนมุนหั่นนะ
เนี่ยมันเผ็ดบ่
มันแข็งก็ไหลหั่นนะ
เผ็ดก็บ่หลายว่ะ
เพชรกับบ่แห้งดอกมันชุก
กินแล้ว
บ่มีตัวเอิกแดงจะโตนะ
ฝนตกมาบ่เพิ่นแล้ว
มันหามแล้วเนาะ
อ้าวไข่มัน
อืม เหนียวหมด
ต้องมีตัวเพชร ที่จีนก็มันอยู่ไหน
ถนน
อืม
แกงใหม่เนาะ
มันมัน
มันเหรอ
เนี่ยนี่บ่จักมันไข่หำจังมัน
นั่นแล้ว
มันเป็นเลย
ให้ขนนใบอันนั้นเพื่อก่อนฮะ
ไม่ย่อ
ใบเหยาะ กูจานเอาก็พอเมื่อวางหันเนาะ
เอา เอา
อืมต่ำๆนะให้ฮะ
เอาน้ำใบดอก
อืม
อืมกินน้ำใบเหยาะ
มันจีได้มันถึงใบย่อเลย
นี่จักจันพี่น้องเราก็เห็น จะขวบหน่อไปยังนั่นเรียน
อีเปียกมันเข้าไปตอนไหนนั่นน่ะ
อืมหิว
อืมกินใบเหยาะ
ตัวคิ้วตรงนี้เอาข้างลายมือนี่อย่างนั้นบอกคิ้ว
แล้วเขากินดิบกัน
จักจันฮะ
อืม
อืม
กินนี่ก็แหะเหมือนกัน
จันบอกคิ้วก็ย่อมแล้ว <laughs> เรื่องมันก็นอน